สวัสดีครับ ผมเฮียชุ้น ซี เอช คาร์บอยพ่อมดเสกที่ให้เป็นทอง ประสบการณ์ตลาด ยี่สิบห้า ขวบปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ทำตลาดเปิดท้าย มหาชนคนทำกิน ในรูปแบบของคลองถมบ้านหม้อสอง ในยุคที่เศรษฐกิจมีการล้มฟุบมาก เราก็เริ่มจัดตลาดนัดเปิดท้าย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นต้นมา นอกจากเปิดท้ายก็มาเปิดตลาดประจำในรูปแบบของตลาดสดรวมไปถึง night market ถามว่าทำมาเยอะไหมทำจริงๆนะฮะ ห้าหกสิบ ตลาด ณ ปัจจุบันตอนนี้ก็มีอยู่ สิบห้า ตลาดที่บางกระดี่ บางขุนเทียน ถนนพระรามสอง ใช้ชื่อ CH Market เปิดมาแล้ว แปด ปี ตั้งแต่ตลาดเปิดท้ายทีละวันอังคารศุกร์อาทิตย์จนมาเช่าที่เพิ่มได้อีกหนึ่งแปลง จึงเปิดเป็นตลาดสด เมื่อมันเห็นว่าดีดีเราจึงเช่าที่เพิ่มขยายขึ้น แล้วก็เริ่มจัดสรรเป็นตลาดสดตลาดใหญ่ตลาดใหม่ ซึ่งมีความเป็น modern มาตรฐานขึ้น ประกอบกับครบวงจร food court หรือ food center มีที่นั่งทานอาหารประจำหรือท่านจะมาเช่าเพียงพื้นที่แล้วก็ก่อสร้างนะครับตาม banner หรือแบบ product ของตลาดท่านก็สามารถที่จะทำแบรนด์ของท่านเองขึ้นมา หรือท่านที่มีแบรนด์อยู่แล้วก็เชิญนะครับ ด้วยประสบการณ์ต่างๆ ผมมั่นใจว่าผมคงจะทำให้ตลาด CH Market บางกระดี่เดินหน้าไปอย่างดีแน่นอนครับ ผลตอบรับปัจจุบันเฉพาะร้านค้าเก่าก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แผงนะครับที่ประจำอยู่ตลาดสดก็จองเข้ามาประมาณนั้นแล้วนะครับ จากแผงค้าโดยประมาณ สี่ร้อย แผงหมายถึงมีของใช้ด้วย ไม่รวมบูธใหญ่ๆที่จะอยู่รอบตลาดใหญ่นะครับ ส่วนที่จองเข้ามาแล้วกระแสตอบรับดีนะฮะดีเกินความคาดหมาย ปัจจุบันเข้ามาก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ คาดว่าเมื่อโครงสร้างตลาดเสร็จแล้วนั้นเราเปิดจองแบบให้เห็นภาพจริงของตลาดแค่ ห้า กิโล เราคิดว่ารัศมีแค่ ห้า กิโลในหมู่บ้านก็หลายสิบหมู่บ้านนะครับกำลังซื้อแต่เดิมนั้นเป็นตลาดล่างกึ่งกลางนะครับที่ เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมาดีมากกระแสตอบรับเก่าดีอยู่แล้ว เพียงแต่เราทำความเป็นมาตรฐานขึ้นเป็น modern ขึ้น ให้ดูดีมีมาตรฐานคิดว่ากำลังซื้อคนชั้นสูงหรือหมู่บ้านต่างๆ จะมีกระแสตอบรับที่ดีแน่นอนครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อกุ่ยนะครับ ก็ตอนนี้กำลังทำตลาดบางกะดีอยู่นะครับ จะใช้ชื่อว่า CH Market บางกะดีช่วยงานคุณพ่อมา สิบ ปีแล้วครับ เกิดมาก็เจอตลาดตั้งแต่เกิดเลยครับ เป็นอาชีพหล่อเลี้ยงผมมาจนโต ทุกวันนี้ตลาดเปิดมา แปด ปีแล้วก็พอมีฐานลูกค้าอยู่เยอะ พอสมควรกำลังจะ renovate ใหม่สร้างใหม่ให้ยิ่งใหญ่และอลังการมากขึ้น ให้เป็นตลาดแนว modern มาตรฐานตามแบบที่ผมคิดไว้ครับ เบื้องต้น ก่อนหน้านี้มันเป็นตลาดเปิดท้าย แล้วก็เป็นตลาดสด ผมจะขึ้นโครงสร้างมาตรฐาน แล้วก็เป็นตลาดครบวงจร มีทุกอย่างในตลาดผมที่เดียวเลยครับ ก็ตั้งแต่ตลาดสดของกินโซน food court ร้านแบรนด์ต่างๆ ร้านสะดวกซื้อ ร้านอาหาร ร้านทอง พวกแบรนด์วัตสันต่างๆเนี่ยจะอยู่ในตลาดผมครบวงจรหมดเลยครับ สามารถรองรับลูกค้าได้หลายกลุ่ม ทั้งมาคนเดียว มาเป็นครอบครัว หรือว่ามากับแฟน มาเดินเล่นหรือเดินแบบจริงจังก็ได้นะครับ เพราะตลาดกว้างใหญ่รองรับลูกค้าได้เยอะ ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะที่จอดรถเยอะนะครับ โซนใหม่ที่ทำขึ้นมานะครับ ก็จะมีโซน food court รองรับร้านอาหารได้เยอะมากเลยนะครับ อาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวผัดไทยหอยทอด ร้านขายน้ำชานมไข่มุกก็พวกร้านวัฟเฟิลต่างๆ ก็สามารถเข้ามาขายกันได้นะครับ ร้านใหญ่ขนาดหกคูณสิบ เมตรนะครับ สามารถทำคาเฟ่ได้ทำร้านอาหาร หรือว่าทำร้านนวดก็มาเปิดได้นะครับ พื้นที่ที่เราเตรียมขึ้นมานะครับ สามารถรองรับบริการทุกอย่างได้เลยนะครับในตลาดนี้สำหรับใครที่สนใจนะครับ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษลดค่าแรกเข้าไปเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ร้านใหญ่ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่พอ ฟรีค่าเช่า สอง เดือน ฝากด้วยนะครับ ตลาด CH Market บางกะดีครับ